ครับเราจะเริ่มเซาะจากตรงท้ายหวีครับเซาะเข้าไปเรื่อยๆนะครับเพราะถ้าเราเซาะจากข้างบนอ่ะมันจะเซาะไม่ได้ มันเพราะหวีมันแน่นมากอันนี้ได้มาอีกหนึ่งอันเห็นปะเราจะเซาะง่ายขึ้นเนาะ แล้วเราก็สลับเซาะไปเรื่อยๆนะครับเห็นปะเราจะมีเห็นช่องตูดวิธีการเซาะ อันนี้เราก็เซาะช่องนี้ ระวังหน่อยนะครับเพราะมีดถ้าเกิดเราไปทิ่มโดนลูกกล้วยมันจะเป็นตำหนิ จะเป็นแผล ค่อยๆเซาะจน ทั้งหวี ทั้งเครือเลย จะลั่นลงมาเลยเห็นไหมครับจะออกง่ายขึ้นกว่าเดิม เราก็สลับไปเรื่อยอย่างเงี้ยครับ จะง่ายต่อการถ้าเราไปงัดทาง หัวเครือมันจะยาก3แล้วครับ4แล้วตอนนี้ เนี่ยเห็นไหมช่องว่างมันจะมีเห็นช่องว่างได้ชัดเจนในการสลับฟันปลากันนะครับเราก็สลับตัดอย่างเงี้ยมันจะได้ถ้าเราไปตัดเฉือนตรงเนี้ยปุ๊บอะ พอเราเอาไปวางอะกล้วยมันก็จะหล่นได้ง่ายเนาะ อย่างเงี้ยจะง่ายกว่า วิธีการง่ายๆเลยครับตัดกล้วย ของสวนเรานะแต่ไม่ทราบว่าสวนอื่นเขาจะตัดกันยังไง พอตัดอย่างเงี้ยผมว่าโอเคมันได้ดีกว่าเห็นไหมครับ แน่นมากแต่ละหวี แหละเดี๋ยวเรามานับดูเราก็จะหมุนข้างไปเรื่อยๆมันจะสลับฟันปลากันเห็นไหมครับ อันเนี้ยมันจะสลับกัน